สวัสดีค่ะน้องๆกลับมาอีกครั้งกับการเล่าเรื่องผีนะคะใน map Scary Story 2 นะคะ ใน map นี้นะคะ ตอนแรกพี่ปุ๊กคิดว่าเราน่าจะได้สัก 2 คลิป เพราะว่ามันมีอยู่ประตูอยู่ 4 ห้องนะคะ อย่างเช่นคลิปฆาตกรใบ้อันนี้พี่ปุ๊กก็เล่าไปแล้วนะคะ และพี่ปุ๊กก็ในคลิปเดียวกันนี้พี่ปุ๊กก็เล่าเรื่องเงาสะท้อนในกระจก พี่ปุ๊กเห็นว่ายังมีอีก 2 ห้องไง ห้องนี้เกี่ยวกับ Bloody Mary ค่ะ ส่วนอีกห้องนึงเนี่ยเขาบอกชื่ออะไรนะลาโล นาอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็มันเข้าไม่ได้ กลายเป็นว่านะคะ คลิปนี้เราจะต้องเล่าแค่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้นค่ะ ห้องนี้ก็เข้าไม่ได้นะ โอเค งั้นวันนี้ก็มาเล่าเรื่อง Bloody Mary กันค่ะ เรื่อง Bloody Mary นะคะ พี่ปุ๊กเคยเล่าไว้หลายเวอร์ชั่นมากเลย ถ้าน้องๆที่ติดตามพี่ปุ๊กมานานก็จะรู้ว่าพี่ปุ๊กเล่าหลายเวอร์ชั่นมากเลย แต่เวอร์ชันนี้ยังไม่เคยเล่าจ้า เอาละเราไปดูกันนะคะว่า Bloody Mary ในเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไง ก่อนอื่นพี่ปุ๊กจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆเรื่อง Bloody Mary ก่อน Bloody Mary อ่ะรู้สึกจะเป็นผีที่อยู่ในกระจกค่ะ แต่เราจะเจอได้ก็ต่อเมื่อเราไปท้าทายเขา เราจะไปพูดที่หน้ากระจกในห้องน้ำและพูดว่า Bloody Mary 3 ครั้ง เรียกเขาออกมา ถ้าเรียกเขา3 ครั้ง เขาก็จะโผล่ตัวออกมาให้เราเห็น และนี่ก็คือเรื่องราวตำนานของผี Bloody Mary นะคะ มาดูกันว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง เรื่องนี้เกิดที่บ้านของเคล่า ผู้หญิงคนนี้ชื่อเคล่า และวันนี้เคล่านัดเพื่อนๆมานอนที่บ้าน นี่ไงเพื่อนทั้งสองคนของเคล่า นี่เคล่า วันนี้เรามาเล่นเกมกัน ได้สิ เกมอะไรหรอ เกมกล้าหรือเปล่า กล้าหรือเปล่านี่เกมอะไรอะเกมนี้นะ ฉันก็จะท้าให้เธอทำ ถ้าเธอทำไม่ได้ เธอก็แพ้ และถ้าฉันทำได้ล่ะ ถ้าเธอทำได้ เธอก็ชนะไง ฉันจะยอมเป็นทาสเธอวันหนึ่งเลย เธอจะให้ฉันทำอะไร ฉันทำให้เธอทุกอย่าง ดีเลยดีเลย งั้นฉันเล่น เกมนี้ ฉันท้าให้เคล่าไปเรียก Bloody Mary ออกมา เธอต้องขึ้นไปที่ห้องน้ำชั้นบน แล้วก็พูดว่า Bloody Mary 3 ครั้ง เธอกล้าหรือเปล่า คือ ฉันไม่ค่อยอยากไปอ่ะ งั้นเธอก็แพ้สิ <laughs> ฉันว่าแล้วว่าเธอไม่กล้า ใครบอก ฉันไม่ใช่คนขี้แพ้นะ ก็ได้ ฉันไปก็ได้ เธออย่าโกงนะ พวกเราได้ยินนะ เธอต้องตะโกนคำว่า Bloody Mary 3 ครั้ง โอเค หลังจากที่เคล่ารับปากว่าจะเล่นเกม Bloody Mary ฟ้าก็ผ่าลงมาทันที ว้าย ฝนตกฟ้าผ่า น่ากลัวจัง น่ากลัวแบบนี้สิ ดีแล้ว เข้ากับบรรยากาศเลย สู้ๆนะเคล่า เอาล่ะ เดี๋ยวพวกเราจะไปส่งขึ้นบันได ตะโกนดังๆให้พวกเราได้ยินด้วยนะ ได้ได้ ถ้าฉันชนะเกมนี้นะ เธอตายแน่ ฉันจะรอดูนะ พวกเรารออยู่ข้างล่างนี่แหละ แล้วรีบๆกลับมาล่ะ เคล่าสู้ๆ เคล่า เคล่าขึ้นมาที่ชั้น2แล้วก็เปิดประตูเข้าไปที่ห้องน้ำ เคล่ากลัวผีมาก แต่ว่าเคล่าก็ไม่อยากแพ้เพื่อนๆ และในที่สุดเคล่าก็พูดคำว่า Bloody Mary ขึ้นมา3ครั้ง Bloody Mary Bloody Mary Bloody Mary หลังจากนั้นเคล่าก็รอ โอเค คงไม่มีอะไรแล้วแหละ ในขณะนั้นเพื่อนๆก็มารอที่ห้องนอน ทำไมเคล่าไปนานจังเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ลงมามั้ง แต่ว่าเธอแพ้แล้วแหละ เพราะว่าเคล่าขึ้นไปพูดว่า Bloody Mary แล้ว จริงด้วย ฉันแพ้ ก็ตอนแรกฉันนึกว่าเคล่าจะกลัวผีนี่นา โถเอ้ย สักพักเคล่าก็กลับเข้ามาในห้องนอน อ้าว กลับมาแล้วเหรอเคล่า ฉันเข้าใจเธอผิดไป ฉันนึกว่าเธอเป็นพวกขี้กลัวที่ไหนได้ เธอเก่งนะเนี่ย ใช่ เคล่าเก่งเก่ง เคล่าเดินมาอย่างหน้าตาเศร้าสร้อย ตอนนี้ก็ดึกแล้ว ฉันว่านะ ปิดไฟเข้านอนกันเถอะ โอเค ฉันขอนอนบนเตียงนะ ฉันนอนตรงพื้นนี่ก็ได้ ฉันไม่เอาหมอนนะ ฉันชอบนอนที่แข็งๆ เพื่อนๆของเคล่าก็ได้เข้านอนแล้ว แต่เคล่าก็ยืนมองกระจกอยู่ เคล่ามองไปที่กระจกสักพักใหญ่ แล้วในที่สุดเคล่าก็เดินมานอนรวมกับเพื่อนๆ เช้าวันต่อมา เพื่อนๆก็ต่างแยกย้ายกันกลับบ้าน ทุกคนกลับกันแล้วเหรอ เฮ้ย เหนื่อยจังเลย เมื่อคืนนอนดึกแน่ๆเลยอะไปอาบน้ำล้างหน้าดีกว่า เคล่าลุกขึ้นมาล้างหน้าที่ห้องน้ำ และในขณะที่เคล่ากำลังส่องหน้าตัวเองนั้น เอ๊ะ ทำไมกระจกมีคราบเลือดเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นที่กระจก แม่คะ แม่ ที่กระจกมันมีอะไรเนี่ยแม่ แม่คะ ที่กระจกมันมีรอยเลือดเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วแม่ของเคล่าก็เข้ามาในห้องน้ำ ไหนลูก มีอะไรเหรอลูก ที่กระจกค่ะแม่ เอ๊ะ อ้าว รอยคราบเลือดนั้นหายไปไหนแล้วเนี่ย แม่ไม่เห็นอะไรเลยนะ รอยอะไรเหรอลูก เมื่อกี้หนูเห็นรอยคราบเลือดในกระจกค่ะแม่ นี่ลูกเพิ่งตื่นใช่ไหม แม่ว่าล้างหน้าล้างตาดีๆก่อน คราบขี้ตาหรือเปล่า สงสัยจะใช่ค่ะ หนูขอโทษนะคะ ขณะที่เคล่ามองเข้าไปที่กระจกนั้น จู่ๆเงาในกระจกหน้าของแม่ ก็มีคราบสีดำๆออกมาจากปากและตา แม่คะ หน้าแม่เป็นอะไรอะเอ๊ะ เป็นอะไรเหรอจ๊ะ หน้าแม่น่ากลัวจังเลย หน้าแม่ก็ปกติดีนี่ ลูกเป็นอะไรหรือเปล่า ในเงากระจกนั้น หน้าของแม่ก็เริ่มกลายเป็นหน้าผี แล้วเคล่าก็กลัวมาก เคล่าก็กระโดดขึ้นไปที่อ่างน้ำ แล้วก็ทุบกระจกจนแตก เคล่าลูก ลูกเป็นอะไรลูก อย่าทำอย่างนั้น นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่น่ากลัวมากเลยแม่ แล้วแม่ก็ตกใจกับสิ่งที่เคล่าทำในที่สุดพ่อกับแม่ของเคล่าก็พาเคล่ามาที่โรงพยาบาลจิตเวชและนี่ก็คือคุณหมอของเคล่าไม่เป็นไรนะเคล่าทางเราจะดูแลเธออย่างดีเคล่าก็ตกใจกับสิ่งที่ตัวเองเห็นในห้องน้ำและที่ห้องคนไข้นี้ปลายเตียงมีกระจกด้วยเคล่านั่งเหม่อแล้วมองไปที่กระจกปลายเตียงเคล่าไม่เป็นไรนะครับตอนนี้พ่อและแม่ของเคล่าอยู่ที่นี่แล้วท่านกำลังเข้ามาเยี่ยมนะค่ะหนูอยากเจอพ่อกับแม่พ่อกับแม่อยู่นี่แล้วลูกเป็นยังไงบ้างเคล่าเคล่าลูกหนูยังเห็นอะไรอยู่อีกไหมหนูไม่รู้แต่ว่าตอนนั้นหนูเห็นจริงๆนะคะมันอยู่ในกระจกค่ะแล้วตอนนี้ล่ะลูกยังเห็นอะไรอยู่ไหมพ่อกับแม่คะหนูไม่ได้บ้านะแม่รู้จ้ะลูกแม่รู้ว่าหนูไม่ได้บ้าแม่เข้าใจลูกใจเย็นๆนะลูกอยู่ที่นี่ไปสัก 2-3 วันก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อกับแม่จะพากลับนะค่ะแม่งั้นแม่กลับก่อนนะลูกบางทีวันนั้นหนูอาจจะแค่ตาฝาดไปจริงๆก็ได้จ้ะแม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละในขณะที่พ่อกับแม่กำลังล่ำลาเคล่านั้นเคล่าก็มองไปที่กระจกปลายเตียงอีกครั้งหนึ่งเอ๊ะพ่อคะแม่คะเห็นอะไรในกระจกไหมแล้วสิ่งที่เคล่าเห็นในกระจกปลายเตียงนั้นในห้องนั้นทุกคนได้ตายหมดยกเว้นเคล่าหน้าของเคล่ากำแพงและเพดานเต็มไปด้วยเลือดเลือดเต็มไปหมดเลยใจเย็นๆลูกใจเย็นๆพ่อกับแม่อยู่ข้างๆลูกทางโรงพยาบาลก็แจ้งพ่อแม่ว่าเคล่าน่าจะมีปัญหาทางสมองหลังจากวันนั้นเคล่าก็ไม่สามารถมองไปที่กระจกได้อีกเลยนั่นก็เพราะเคล่าได้ไปท้าทายบลัดดี้แมรี่นั่นเองจบแล้วค่ะทุกคนและนี่ก็คือเรื่องราวของ Bloody Mary นะคะในเวอร์ชันนี้เราอาจจะไม่เห็นตัวผี Bloody Mary นะคะแต่ว่าเห็นเหมือนกับอิทธิฤทธิ์มากกว่าเป็นอิทธิฤทธิ์ของผี Bloody Mary นะคะที่จะทำให้คนที่ท้าทายเขาเห็นภาพบางอย่างในกระจกเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมสำหรับใน map นี้นะคะก็หมดเรียบร้อยนะคะก็หมดแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหา map ใหม่ในการเล่าเรื่องกันแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ปุ๊กขอเวลาไปหา map ก่อนและ part หน้าเราจะมาเล่าเรื่องผีให้ฟังกันต่อค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามชมเจอกันใหม่ part หน้าจ้าบ๊ายบาย